ดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสลับคุณก็ได้นะครับ ก็อย่าไปตัดสินใจในชะตาชีวิตของคุณทั้งหมดนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็ Happy Birthday ชาวราศีตุลด้วยนะครับผมในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับก็ขอให้มีความสุขนะผมเจอความรักที่ดีๆมีความสุขเหมือนกับไพ่ The Fool ใบนี้นะครับคือการที่เหมือนกับเป็นตัวของตัวเองรักในสิ่งที่เหมือนกับในสิ่งที่คุณเป็นเจอความรักที่เหมือนกับไพ่10ถ้วยความอบอุ่นการเป็นครอบครัวนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักก็ขอให้เจอความรักที่มันดีๆเข้ามาใครที่เคยผิดหวังเคยเสียใจตอนนี้โสดอยู่ก็ขอให้เจอการสละโสดเจอความรักความสุขความสบายใจที่พร้อมจะเข้ามาหาเราแล้ว นะครับแล้วก็มีเรื่องของไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าเข้ามากับไพ่สี่เหรียญใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินเนี่ยขอให้งานของคุณเนี่ยสามารถไปได้อย่างหลุดพ้นนะครับผมก้าวหน้ามีการขยับขยายนะครับและเรื่องการเงินก็เหมือนกับมีรายรับเข้ามาใครก็ตามที่เหมือนกับตอนนี้เราพออยู่ได้ก็เหมือนกับอยากจะให้มีเงินเข้ามาเพิ่มเติมมีเงินเข้ามาอีกนะผมร่ำรวยเงินทองนั่นเอง โอเคเข้าเรื่องดีกว่าก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมดีกว่าว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Strength เข้ามานะครับ The Strength ในที่นี้คือความรู้สึกของชาวราศีตุลหลายท่านที่ตอนนี้เรานิ่งเฉยไปแล้วเราเย็นชากับความรักเย็นชากับความเฉยชากับความรู้สึกที่เราอาจจะเคยเจ็บปวดเคยเสียใจเคยร้องไห้หรือพยายามจะดิ้นรนจนแทบหมดแรงนะผมเพื่อจะขอร้องใครสักคนหนึ่งในอดีตเดี๋ยวคุณอาจจะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาแล้วเรื่องของความรักมากมายเลยอะจนตอนนี้เราเหมือนกับกลายเป็นไพ่ The Strength เข้ามาเริ่ม strong มากขึ้นเริ่มแข็งแกร่งเริ่มเป็นเจ้าป่าเริ่มแม้กระทั่งเหมือนกับสิงโตเนี่ยคุณก็สามารถควบคุมได้คุณไม่มีอะไรที่ต้องกลัวความรักอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้คือเหมือนกับความรักของชาวราศีตุลหลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มเหมือนกับ พบเจอความรู้สึกที่มันเราอยู่นิ่งๆเราอยู่แบบมั่นคงเราอยู่เหมือนกับเป็นความที่เหมือนกับเราสามารถเป็นคนที่ควบคุมมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายยอมอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความรู้สึกของการที่เราเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องความรักมาเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่า3ดาบ ใครก็ตามที่เกิดปัญหาความรักอยู่ถูกทำร้ายเสียใจเจ็บปวดคนรักของคุณเขาไม่มีคนอื่นคนรักของคุณเขานอกใจคุณหรือคุณอยู่ในช่วงของความรักที่เหมือนกับคุณอยู่บนรักสามเศร้าคุณอยู่ของการที่เหมือนกับคุณเจ็บปวดคุณเสียใจคุณอยู่บนความรักที่มันแย่ๆไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มาได้แล้วคุณอาจจะเหมือนกับตัดสินใจว่า The Strength น่ะใจแข็งหรืออดทนมากขึ้นหรือเหมือนกับนิ่งเฉยมากขึ้นกับความรักที่มันเป็นแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นไพ่ The Strength เขาบอกว่าตอนนี้ไพ่3ดาบกับ The Strength สิ่งที่คุณเคยถูกทำร้ายมาสิ่งที่คุณเคยเจ็บปวดกับความรักที่เหมือนกับเรารักใครแต่เขาทำร้ายเราอะเรารักใครไปเราให้ใจใครไปแต่เรามาเป็นฝ่ายเจ็บปวดทุกทีเลยจนตอนนี้ไพ่ The Strength เข้ามาเราเริ่มพอเรารู้สึกเฉยๆกับความรักพอเรานิ่งเฉยกับมันไปพอเรารู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้ไปให้ความรู้สึกกับใครมากไม่ได้ไปรักหรือไม่ได้สนใจใครมากเนี่ยกลับมีไพ่ขึ้นมาว่า The Sun กลับกลายเป็นเหมือนกับเรามีความสุขมากกว่าเดิมอะกลับกลายมีคนเหมือนกับมองเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ The Sun ใบนี้นะผมกับไพ่ Strength บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าตอนนี้คุณเองอาจจะพบเจอแสงสว่างเข้ามาในชีวิตแล้วพบเจอคนอายุน้อยกว่าพบเจอความสุขหรือก็ใครก็ตามนะผมถ้าเกิดถามว่าคุณมีเกณฑ์จะมีครอบครัวมีลูกไหมนะครับอาจจะมีไพ่ขึ้นมาว่า The Sun คุณมีเกณฑ์ที่จะมีลูกนะครับผมหรืออาจจะเหมือนกับมองหาการที่เป็นครอบครัวกันแล้วมองหาสิ่งใหม่ๆมองหาการเกิดใหม่มองหาการเริ่มต้นใหม่ใครก็ตามถ้าเกิดถูกทำร้ายจิตใจถูกนอกใจถูกเขาหักหลังถูกทำร้ายมาจนเหมือนใจเราเย็นชาไปแล้วเราเคยดิ้นรนจนแทบหมดแรงเราเคยที่เหมือนกับ เคยพยายามต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งไปไพ่ใบนี้บอกว่าความเจ็บปวดนี่แหละมันเป็นพลังให้คุณน่ะน้ำตาที่มันมาช่วยปลอบใจคุณนะครับผมสายลมมันยังเป็นเพื่อนของคุณเลยมันเงียบมันเหงาจนแม้กระทั่งลมที่ผ่านพัดไปเนี่ยเรายังได้ยินอย่างมันชัดเจนเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าให้สายลมเนี่ยเราดิ้นรนจนแทบหมดแรงเพื่อให้เขาใครสักคนหนึ่งเนี่ย นะผม มาอยู่กับเราเราเคยพยายามเพื่อใครสักคนหนึ่งเราดิ้นรนจนแทบหมดแรงที่จะเหมือนกับให้พ้นจากความเจ็บปวดความเสียใจความรู้สึกที่มันผิดหวังจนตอนนี้เราเป็นไพ่ The Strength เข้ามาแล้ว เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นเริ่ม strong มากขึ้นเริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราสามารถลุกขึ้นได้ยืนอีกครั้งหนึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เหมือนกับขอบคุณนะที่ทำให้เราแข็งแกร่งแบบนี้ขอบคุณนะที่ทำให้เราเจอความสุขเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun เข้ามามันคือการพบเจอความสุขพบเจอแสงสว่างพบเจอความอบอุ่นและคุณอาจจะเป็นไพ่ The Sun เข้ามาบอกว่าคุณอาจจะมีการสร้างครอบครัวมองถึงการเหมือนกับ อยากจะมีลูกกันอยากจะเหมือนกับมีครอบครัวด้วยกันเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า10ถ้วยหรือว่า Ten of Cups เข้ามานะครับ Ten of Cups กับไพ่ขึ้นมาว่า The Sun ใบนี้เนี่ยนะครับผม10ถ้วยกับ The Sun มาบอกว่าความเป็นครอบครัวการเป็นอบอุ่นคุณอาจจะพบเจอความรักที่มันแท้จริงแล้วก็ได้คุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับเข้ามาดูแลเข้ามาเยียวยาคุณเหมือนกับไพ่ The Sun เนี่ยอะไรที่เคยผ่านพ้นไปอะไรที่เคยถูกทำร้ายมาคุณตัดสินใจเลือกอีกคนนึงได้เลยนะคุณสามารถ move on หรือคุณสามารถเหมือนกับ ไปหาความสบายใจไปหาความสุขการเริ่มต้นใหม่ได้เลยได้ทันทีแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า3ดาบคุณอาจจะเหมือนกับใจนึงอ่ะก็เหมือนกับยังไม่ลืมนะว่าเคยถูกทำร้ายใจนึงก็ไม่ลืมนะว่าเราเคยรักใครเคยทุ่มเทเพื่อใครเคยดิ้นรนเพื่อใครเคยต่อสู้เพื่อใครนะครับเพื่อให้เขาไปอยู่กับเราแต่ใครหลายคนรู้สึกว่าเราพอแล้วกับการที่ต้องเป็นแบบนั้นเราพอแล้วการที่ถูกทำร้ายพอแล้วกับการที่เราต้องการเป็นฝ่ายที่เหมือนกับทำอะไรให้ใครไปรักใครไปแต่เหมือนกับ กลายเป็นฝ่ายถูกทำร้ายถูกทำให้เจ็บปวดทำให้เสียใจทุกทีเลยเวลาทุ่มเทกับใครไปเป็นอย่างนี้ตลอด ไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณพอแล้วเหมือนกับ The Sun น่ะเราเลือกการเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าหากฉันไม่เคยเจ็บถ้าหากฉันไม่เคยร้องไห้ถ้าหากว่าฉันไม่เคยเลิกกับเธอเนี่ยชีวิตคุณอาจจะไม่เจอครอบครัวไม่เจอความสุขไม่เจอการมีลูกไม่เจอการสิ่งดีๆเข้ามาหรอกเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยถ้าเกิดเราจะร้องไห้ไม่แปลกเลยถ้าเกิดคุณเคยเจ็บไม่แปลกเลยถ้าเกิดคุณเหมือนกับ เคยร้องไห้เคยเสียใจทุกคนเคยร้องไห้หมดทุกคนเคยอกหักกันหมดแต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แย่หรอกไม่ใช่เรื่องแย่ๆมันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยเจ็บคุณจะไม่เจอสิ่งที่ดีๆหรอกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า10ถ้วย ใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าเขาเป็นครอบครัวกับเราเขาแต่งงานกับเราเขามีลูกกับเราแล้วหรือว่าคุณสองคนรักกันแบบมานานแล้วเนี่ยหรือว่ารักกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็นแฟนกันมีการวางแผนครอบครัวมีการวางแผนแต่งงานกันเนี่ยไพ่10ถ้วยใบนี้บอกว่าเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณนะคนรักที่เป็นครอบครัวคุณอะยังมีการปรับความเข้าใจกันยังมีการปรับจูนกันได้อยู่ยังมีการที่เหมือนกับเคลียร์ปัญหากันได้อยู่แต่ใครก็ตามถ้าคิดว่า เราเหมือนกับตัดสินใจเดินออกมาแล้วไพ่ The Fool เข้ามาเราอยากเหมือนกับอยู่คนเดียวยังมีความสุขกว่าเลยอะแล้วก็สำหรับคนโสดด้วยนะครับไพ่ The Fool ใบนี้คือตัวแทนของชาวราศีตุลหลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้อยู่ตรงกลางนะครับจิตใจของคุณตรงกลางตอนนี้เหมือนกับว่าเราอยู่ตรงกลางแล้วดูความพอดีแล้วเริ่มเหมือนกับไพ่ The Fool อะเริ่มมองหาความสุขเริ่มมองหาสิ่งดีๆเริ่มเหมือนกับคิดว่าการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะเริ่มคิดว่าการอยู่แบบโสดเนี่ยก็เหมือนกับการที่เรามีอิสระอีกครั้งหนึ่งมีความสุขอีกครั้งหนึ่งอยากทำอะไรก็ทำอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับความรักอยากจะไปต่อเรื่องความรักเนี่ยเราก็ไม่กลัวอีกแล้วอะข้างหน้ามันเจ็บปวดข้างหน้ามันจะเสียใจข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะ The Strength บอกว่าคุณค่อนข้างจะเข้มแข็งมากขึ้นคุณผ่านการที่มันเจ็บปวดเสียใจผ่านเรื่องราวเลวร้ายมามากมายทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับไพ่ The Fool เข้ามาเริ่มมีความอิสระเริ่มมีความสุขเริ่มมองหาสิ่งดีๆเริ่มพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วโดยที่ไม่กลัวความเจ็บปวดหรือว่าไม่กลัวแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Fool เข้ามากับไพ่10ถ้วย ใครก็ตามถ้าเกิดโสดอยู่ใครก็ตามโสดมานานและใครก็ตามตัดสินใจว่าจะ move on อยู่คนเดียวมีความสุขกว่าเนี่ยไพ่10ถ้วยบอกว่าคุณจะพบเจอผู้ชายที่เข้ามาดูแลคุณเข้ามาสร้างครอบครัวอบอุ่นนะผมหรือว่าไพ่ขึ้นมาว่า อาจจะพบเจอกันเหมือนกับไพ่ The Sun เนี่ยเริ่มต้นที่ความสบายใจเริ่มต้นจากการที่เหมือนกับเข้ามาเยียวยาเข้ามาดูแลเป็นแสงสว่างให้แก่กันดีกว่าอยู่ในความมืดอยู่ในการที่เหมือนกับคบกับใครแล้วเจ็บปวดคบกับใครแล้วถูกทำร้ายจิตใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า7ไม้เท้าหรือว่า Seven of Wands นะครับใครก็ตามถ้าเกิดยังดิ้นรนอยู่ฉันเคยดิ้นรนจนแทบหมดแรงให้ผ่านพ้นจากความเล้าลานนะครับแต่ตอนนี้คุณก็ยังเหมือนคนเดิมที่ยังเหมือนกับพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่เพราะเราอยากจะพยายามต่อสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งอยู่ยังพยายามห้ามจิตใจตัวเองไม่ให้กลับไปหาใครสักคนหนึ่งพยายามจะ move on ให้ได้แต่ก็เหมือนกับ move ไม่ได้สักทีหนึ่งพยายามจะเหมือนกับไม่อยากจะรู้สึกอะไรแต่ก็ยังรู้สึกอยู่ไพ่7ไม้เท้าใบนี้บอกว่าคุณก็ควรจะลองทำมันอีกครั้งหนึ่งนะใครก็ตามถ้าเกิดเป็นครอบครัวกันใครก็ตามถ้าเกิดมีลูกกันนะครับไพ่ The Sun เข้ามาแต่งงานมีครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันมานานแล้วเนี่ยเกิน4ปีขึ้นไปนะครับไพ่ใบนี้คือ7ไม้เท้าเข้ามากับ4เหรียญอยู่กันเกิน4ปีขึ้นไปแล้วคุยกันอยู่ทุกวันนี้ยังติดต่อกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่แต่การคุยกันความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับไพ่7ไม้เท้าเข้ามาไม่เหมือนเดิมเนี่ยขอให้คุณเนี่ยพยายามคุยกับเขาต่อไปพยายามยืนอยู่จุดนี้ต่อไปพยายามนั่งอยู่ตรงนี้ต่อไปอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นความรักใหม่อย่าเพิ่ง move on ถ้าคุณยังเหมือนกับไม่ได้จบกันจริงๆไม่ได้เลิกกันจริงๆไม่ได้จากลากันจริงๆไม่ได้หย่ากันจริงๆอย่าเลิกอย่า move on เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่สี่เหรียญเขาบอกว่าสิ่งที่เราเป็นของเราเนี่ยเราควรจะพยายามรักษาเอาไว้นะครับไพ่ใบนี้บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรใครจะยอมให้คนที่เรารักเนี่ยไพ่7ไม้เท้าต้องต่อสู้ต่อไปนะชาวราศีตุลหลายท่านถ้าเกิดคนรักของคุณสามีของคุณเนี่ยเขามีคนอื่นหรือว่าภรรยาของคุณเนี่ยมีคนอื่นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยพยายามต่อสู้ต่อไปพยายามเหมือนกับทำเพื่อเขาต่อไปพยายามอยู่ตรงนี้ให้ได้แม้ว่ามันต้องเจ็บปวดแม้ว่ามันเหมือนกับบางทีต้องมานั่งกอดเหรียญทุกเหรียญเอาไว้อะต้องมานั่งกอดตัวเองต้องมานั่งเหงาต้องมานั่งเจ็บปวดต้องมานั่งเสียใจ อยากจะบอกว่ารักอยากจะพยายามดึงเขากลับมาแต่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไพ่สี่เหรียญบอกว่าให้คุณอยู่ตรงนี้เอาไว้พยายามอยู่ให้เขาเห็นพยายามเหมือนกับรักษาเอาไว้ตำแหน่งนี้เอาไว้เพราะว่าเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดไม้เท้า ใครจะยอมให้คนที่เรารักเนี่ยต้องตกไปเป็นของคนอื่นทำไมเราต้องยอมทุกทีเลยทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่เจ็บปวดทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉันที่เหมือนกับคอยมองดูเธอรักใครด้วยเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญกับเจ็ดไม้เท้าเลยบอกชาวราศีตุลย์ท่านว่า ใครก็ตามถ้าเกิดยังไม่ได้ขาดกันนะไม่ได้เลิกลากันจริงๆแล้วคุณยังมีหนทางยังมีการต่อสู้หรือมีการพยายามเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยนะครับคิดว่าปัญหามันแก้ได้คิดว่ามันไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยหรือว่ามีการที่เหมือนกับคุณยังมีทางเลือกหรือมีการเหมือนกับเห็นหนทางเห็นการติดต่อยังพูดคุยกันอยู่นะครับขอโทษครับพูดผิดยังพูดคุยกันอยู่ยังมีการติดต่อยังมีการที่เหมือนกับต้องคุยกันเรื่องผลประโยชน์ต้องมีคุยกันตกลงเจรจากันอยู่เนี่ยก็ขอให้เหมือนกับคุยกันให้ได้ตกลงกันให้ได้ก่อนเคลียร์ปัญหาให้จบก่อนที่จะ move on นั่นเองเพราะการ move on ของคุณหรือว่ายังไงเนี่ยคุณก็เจอสิ่งดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่ move on ล่ะคุณจะพยายามต่อสู้ต่อไปเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า7ไม้เท้ากับ4เหรียญคุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดเลยพอเห็นว่าไพ่สี่เหรียญใบนี้คือเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับมีเหรียญไว้อยู่ในตัวเขาเต็มไปเลยอะแล้วเขาไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่สี่เหรียญบอกชาวราศีตุลท่านว่าถ้าคุณยังอยากจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้นะคุณยังคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าคิดว่าครอบครัวคุณคนรักของคุณคนนั้นเนี่ยคนที่เขาเคยจากคุณไปเคยทิ้งคุณไปหรือว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บหรือเคยมีปัญหากันเนี่ยคุณยังอยากพยายามอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้ว่ามันก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นเองแต่ใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจว่าตอนนี้เราโสดแล้วเราเลิกมานานแล้วเราอยู่กับครอบครัวใหม่แล้วเรามีความสุขแล้วอะคุณก็จะมีไพ่ขึ้นมาว่าเดอะซันเข้ามากับ10ถ้วยก็มีความสุขต่อไปมีครอบครัวที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าซินถือไม้เท้าเข้ามานะครับในออฟวานใบนี้บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะถือไม้เท้ามาให้คุณอ่ะเขาถือไม้เท้ามาหมายความว่ายังไงเขาเลือกคุณเขาเข้ามาหาคุณด้วยความรักเขามาหาคุณด้วยความรู้สึกเหมือนกับไพ่หนึ่งไม้เท้าคือการที่เหมือนกับพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณพร้อมจะฟันฝ่าอุปสรรคไปกับคุณพร้อมจะเหมือนกับแก้ปัญหาไปกับคุณอ่ะไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บปวดไม่ว่าคุณจะเย็นชากับเขาแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเหมือนกับคนที่เหมือนกับ กลัวความเจ็บปวดกลัวความเสียใจหรือว่าเหมือนกับคนที่เหมือนกับคนที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่เนี่ยเขามองว่าเขาเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเนี่ยกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นคนที่อ่อนโยนกลับมาคนที่เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า10ถ้วย มาเป็นครอบครัวกันได้ไหมมาเป็นความรักต่อกันได้ไหมคุณมีเกณฑ์จะพบคู่ของคุณนะคุณมีเกณฑ์จะพบเจอรักแท้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอบุพเพสันนิวาสหรือพบเจอความรักที่มันอบอุ่นความรักที่มันดีๆเข้ามานั่นเองนะครับและเขาเองจะเป็นคนที่เหมือนกับพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่กับคนที่เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณดีกว่าอยู่กับคนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณนะครับ โอเคครับก็มีไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ The Magician เข้ามาไพ่ Magician ใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับมีนักมายากลมีนักมายากลที่เหมือนกับเขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลท่านว่าคุณอาจจะพบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับเขาทำทุกอย่างเพื่อเราได้อะเขาคิดว่าอะไรที่เราต้องการอะไรที่เราคิดอะไรที่เราอยากได้เนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับสามารถทำให้เราได้เช่นอะไรเขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างจะ take care ดีเลยใส่ใจเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหลายท่านคุณอาจจะบอกว่าคุณนิ่งเฉยอะคุณนิ่งๆแล้วคุณเย็นชากับความรักคุณเฉยชาไปแล้วแต่คุณคงจะเหมือนกับแพ้คนที่เขาใส่ใจแน่นอนเลยคุณจะคงดูการกระทำของเขาดูการใส่ใจดูคำพูดดูคำสิ่งต่างๆที่เขาทำเพื่อคุณนั่นแหละจนคุณสุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้า สุดท้ายนี้ไพ่ The Magician กับเด็กถือไม้เท้ามาบอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจว่า move on เนี่ยเด็กถือไม้เท้าคือเหมือนกับเห็นไหมครับเราพร้อมจะบอกกับทุกคนแล้วชาวราศีตุลคงจะบอกทุกคนแล้วว่าความรักตอนนี้เรามีความสุขแล้วนะตอนนี้คุณพบเจอสิ่งดีๆแล้วนะบทสรุปความรักของคุณตอนนี้หรือว่าตอนจบของเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับพบเจอเส้นทางของเราแล้วนะพบเจอความสุขในชีวิตแล้วนะพบเจอสิ่งดีๆแล้วนะพบเจอคนที่เข้ามาดูแลเราแล้วนะพบเจอความรักที่เหมือนกับมันทำให้เรายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งมันทำให้เราอยากจะเดินไปต่ออีกครั้งหนึ่งมากกว่าอยู่แบบเหมือนกับ สอดสเตนเข้ามากับ3ดาบอยู่แบบทรมานอยู่แบบเจ็บปวดอยู่แบบเหมือนกับไปไหนไม่ได้นั่นเองนะครับมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีตุลดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Swords หรือไพ่6ดาบใครก็ตามถ้าเกิดจะกลับไปหาคนเดิมใครก็ตามถ้าเกิดจะกลับไปทางเดิมเนี่ยคุณถามตัวเองดีๆนะว่ากลับไปจะรักเขาเหมือนเดิมไหมกลับไปคุณสองคนจะรักกันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่ากลับไปแล้วมันไปด้วยกันได้หรือเปล่าอย่าฝืนนะครับถ้าใครก็ตามอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้าใครก็ตามถ้าเกิดอยู่ในความรักที่เหมือนกับรู้ว่าเขามีคนอื่นหรือว่ารู้ว่าเรามีแฟนแล้วหรือว่ารักสามเศร้าที่เหมือนกับเขานอกใจเราหรือเขาทำร้ายเราเนี่ยจะกลับไปอีกเลยอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยนะครับเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกินให้อภัยแล้วนะอย่ากลับไปทำร้ายตัวเองอย่ากลับไปทำร้ายกันอีกเลยนะครับมันคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า3ไม้เท้านะครับขอโทษครับ3ถ้วยกับไพ่1ไม้เท้า ใครก็ตามนะผมชาวอยู่ตรงไหนท่านอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณการ move on มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้คุณอาจจะพบเจอคนที่เข้าใจคุณหรือการที่มีคนเข้ามาคุยกับคุณมากมายเลยอะมีคนให้คุณเลือกมีคนที่เหมือนกับช่วงเวลาดีๆเข้ามาให้เราผ่อนคลายให้เรารู้สึกถึงความรู้สึกดีๆเข้ามาดูแลเข้ามาคุยกับเราหลายคนเลยตอนนี้คุณอาจจะพบเจอใครหลายคนที่เหมือนกับเข้ามาพูดคุยกับคุณแบบอยากทำความรู้จักอยากจะเข้ามาหาคุณอยากจะเข้ามาความเข้าใจกับคุณอยากจะเหมือนกับเข้ามาจีบคุณหรือใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความรักการทะเลาะกันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับ4เหรียญกับ3ถ้วยเห็นไหมครับขอให้คุณพยายามรักษาเอาไว้ ใครแต่งงานกันแล้วใครผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วใครอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าเคยเป็นแฟนกันหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่ปัญหาการนอกใจเนี่ยยังกลับมาคุยกันได้อยู่นะยังกลับมามีความเข้าใจกันได้อยู่นะยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ยังคุยกันได้นะครับผมและสุดท้ายเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปเนี่ยไม่ว่าคนรักของคุณคนเก่าหรือคนรักของคุณคนใหม่หรือการ move on หรือการจะกลับไปทางเดิมเนี่ยชาวราศีตุลหลายท่านค่อนข้างจะมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาพบเจอความรักที่ดีๆคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะดิ้นรนจนแทบหมดแรงเพื่อให้พ้นจากตรงความเจ็บปวดความเสียใจความเศร้าแต่สุดท้ายเนี่ยหนึ่งไม้เท้าคุณจะหายจากอาการนี้แหละคุณจะหายการที่เหมือนกับเจ็บปวดเสียใจเนี่ยแหละจนกลายเป็นเหมือนกับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองสุดท้ายความรักของคุณคนเก่าก็จะกลับมาอยู่ที่ว่าคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันหรือเปล่ายังจะเป็นครอบครัวกันอยู่หรือเปล่ายังจะรักกันอยู่ไหม นะครับอะไรที่เป็นครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัวอยู่แหละอะไรที่เคยมีความสุขความเข้าใจกันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เพราะไพ่ The Sun เข้ามาเขาจะกลับมาเคลียร์กลับมาเคลียร์กับเรากลับมาปรับความเข้าใจกับเรากลับมาเป็นครอบครัวกับเราเหมือนเดิมแต่ใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจว่าเราเหนื่อยแล้วเราดิ้นรนจนแทบหมดแรงแล้วเราพอแล้วหมดแล้วที่รักเธอหมดแล้วที่จะกลับไปรักเธอหมดแล้วก็ หมดแล้วที่เราจะกลับไปแบบเดิมหมดแล้วที่เรารักเธอหมดแล้วที่ไม่มีหัวใจให้กับเธออีกไพ่ใบนี้บอกว่าการ move on ของคุณก็จะพบเจอความสุขที่ดีๆเข้ามานั่นเองพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The High Priestess เข้ามานะครับ The High Priestess ในที่นี้คือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ใบสุดท้ายในตำแหน่งของคนที่คุณรัก หรือตำแหน่งของคนรักของคุณที่เขามองคุณ คือความรู้สึกที่มองชาวราศีเมษหลายท่านว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณจดจำเรื่องราวได้ดีอ่ะ คุณผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ เขามองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับเขาพร้อมจะสร้างเรื่องราวกับคุณ เขาพร้อมที่จะเหมือนกับ อยากจะมีเรื่องราวของกันและกัน อยากจะเขียนเรื่องราวความรักของกันและกันต่อไป อยากจะสร้างความรักที่มันดีๆ อยากจะเขียนการเดินทาง อยากจะสร้างเรื่องราวสร้างครอบครัวมีความสุข กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ใครก็ตามรู้สึกเหมือนกับภาพของผู้หญิงคนนี้กำลังเหนื่อยอยู่กำลังหมดแรง ยิ้มนะครับ ขอให้กำลังใจตัวเองเอาไว้ว่า คุณกำลังจะพบเจอความแข็งแกร่ง พบเจอความสุข พบเจอสิ่งดีๆแล้ว บอกตัวเองเถอะนะครับว่าวันนี้เราเจ็บต้องขอบคุณมันนะ ที่เรายังเจ็บ ต้องขอบคุณนะ ความเจ็บปวดความเสียใจความผิดพลาด ถ้าเราไม่เจอวันนั้นเนี่ย วันนี้เราคงไม่ดีแบบนี้หรอกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็มาดูไพ่ oracle กันดีกว่าครับผมแนะนำว่ายังไงกันบ้าง ไพ่เขียนว่า choose who you will become เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะผมเลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เราควรจะเป็นตัวจริง เราควรจะมีความสุข เราควรจะไม่ต้องถูกทำร้ายจิตใจ เหมือนกับไพ่สามดาบ เราไม่ควรถูกเลือก เราไม่ควรเป็นตัวเลือกนะครับผมเราควรจะมองหาความรักที่เป็นไพ่10ถ้วยเข้ามา ใครก็ตามนะครับ ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้จะ move on ดีหรือจะไม่ move on ดีเนี่ย ลองเอาเป็นไพ่ The Fool แล้วกัน ลองคิดดูว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ยมีความสุขกว่ามีการมีเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าจะมีใครมาเป็นความรักมาเป็นครอบครัวเนี่ย ก็ต้องมีแล้วดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ว่ามีแล้วเนี่ยมันแย่กว่าการอยู่คนเดียวอีกนะ เนี่ยแหละ choose your will become นะผม เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นซะ เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะมีความสุขซะ ไม่ใช่ไปเลือกความทุกข์มาให้เรามาหาตัวเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ต้องโค้ดด้วยที่พูดเร็วนิดนึงพอดีมีคิวดูดวงนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครก็ตามที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สวัสดีครับ